เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมคนเดิมนะครับวันนี้เราจะมาสอนทิ้งลิงก์คลิปนะครับหรือว่าทิ้งลิงก์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับเอ่อมีคนหนึ่งถามมาครับ นะก็จัดให้ตามคำขอแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อย่างนี้ครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ กดเออไม่ใช่ไม่ใช่ เออท่านผู้ชมอยากอยากจะเอาอะไรนะอ๋อจะทิ้งลิงก์เกมใช่ไหมอ๋อทิ้งลิงก์เกมก็ เอ่อหาเกมที่ท่านผู้ชมจะเอานะมาทิ้งนะ เอ่ออย่างเอาเกมเราทางนี้ก็แล้วกันเนาะเอามาทิ้งลิงก์นะ ก็ให้กดสามจุดตรงนี้สามจุดข้างบนตรงนี้นะกดเข้าไป แล้วก็กดแชร์นะ เอ่อแล้วก็กดคัดลอกไปที่ clipboard นะ โอเคนะคัดลอกไปที่ clipboard แล้วนะครับ ก็นะเอ่อท่านผู้ชม มาตรงนี้นะ ประมาณนี้นะ ก็ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับให้ท่านผู้ชมนะ เอ่อประมาณว่าไงอ่ะ เอ่ออารมณ์ประมาณว่าอยู่ใต้คำอธิบายใช่ไหมแล้วท่านผู้ชมเนี่ยกดตรงนี้ครับแล้วก็กด วางนะครับก็จะทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะ ประมาณว่าทิ้งลิงก์นะครับอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็จบไปแล้วนะอ๋อถ้าใครอยากใช้ลิงก์คลิปก็กดตรงนี้กดแชร์แล้วก็กดคัดลอกลิงก์นะครับแล้วก็วางเหมือนเดิมเลยนะครับโอเคนะก็สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้บาย